ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Start Survey นะครับ ซึ่งเป็นเกม Horror เช่นเดิมนะครับสำหรับสิ้นเดือนนี้เรามีเกม Horror มาเพียบเลย เป็นเกมที่เราโหลดฟรีนะครับสำหรับใครที่ อยากไปหาโหลดเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เกมนี้ก็คือ Start Survey นะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะ 2 PM บ่าย 2เหรอ <laughs> ใช่เหรอ มึงให้กูถูกวะเนี่ย อ๋อ เป็นเวลาเครื่อง <laughs> อันนี้ก็คืออัดตอนบ่าย 2โอเคครับ ก็คือเราจะต้องมานั่งทำแบบสอบถามกันนะครับ อ่ะ ไปเลยฮะ yes เปิดมา วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณไหมโอเค yes yes <laughs> Do you have many responsibilities มีงานให้ทำเยอะไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ Look around for a moment มองไปรอบๆสักพักหนึ่งแล้วกัน โอเค ก็มีรูบิก3อัน มี นาฬิกา มีอะไรเนี่ย water มีน้ำ วางไม่ได้เหรอ นาฬิกา อ๋อ โยนทิ้งได้ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ Toggle เปิดเลย เหมือนจะเป็นหน้าต่างหรือเปล่า เข้าไปไม่ได้ด้วย ซูมได้ อันนี้อะไรล่ะ คุณคุ้นเคยกับสิ่งรอบๆตัวคุณหรือยังก็น่าจะคุ้นเคยแล้วนะมั้ง กดไม่ได้อะไร รูบิกก็ไม่รู้โยนทิ้งลงถังขยะแบกเลย yes Do you know where you are? คุณรู้ไหมว่าคุณอยู่ไหน ถ้าตอบ yes ไปจะกวนตีนด้วยวะ <laughs> No ฮะบ่าย 2 2 นาทีแล้ว Have you ever had a panic attack? ไม่มีนะ ไม่เคยมี panic attack นะ Do you find yourself questioning your existence? คุณเคยสงสัยไหมว่าคุณมีจริงหรือเปล่าจริงก็เคยสงสัยนะ เอ้ย หยุดก่อน Do you believe there is a God? มีพระเจ้าไหม Yes นี่มันเป็นแบบสอบถามแบบไหนกันเนี่ย Are you answering this question out of free will? ก็ใช่แหละ Are you certain? แน่ใจหรือเปล่าเหรอ แน่ใจครับ Do you feel comfortable in your room? รู้สึกสบายไหมในห้องเนี้ย <laughs> เราควรจะสบายไหมกับความรู้สึกแบบขาวดำอ่ะ ก็นิดนึงมั้ง ถ้าไฟดับ มึงจะกลัวไหม กลัวดิ เอา เสียงประตู Have you ever wonder when you will die อยาก เคยสงสัยไหมว่าเมื่อไหร่จะตาย เคย กูเคย ประตูเปิด ปิด ปิดไม่ได้ด้วย เดินก็ไม่ได้ Have you cleaned off your desk lately? หลังๆมานี้เคย ทำความสะอาดโต๊ะบ้างไหม อะไรวะ เฮ้ย เราโยนมันทิ้งไปหมดแล้วนี่ตะเกีย เอ้ยเราโยนมันทิ้งไปสองอันแล้วนี่ตะเกียหรือว่าอันเดียววะ Have you cleaned off your desk lately? แต่ดูโต๊ะตัวเองตอนนี้ก็ no <laughs> นี่กูเล่นเกมน่ากลัวจริงปะเนี่ย Open the folder on your desk โอเค มึงรู้ไหมมันคืออะไร มันคือหน้าปกคลิปกู อะไรกันครับ เฮียขนลุก อะไร อันนี้คือหน้าปกคลิปของเกม Chair Simulator อะเฮ้ย ขนลุกว่ะ อีกในหนึ่งก็คือเจ๋งว่ะ <laughs> หูไม่กล้ากดเลยอะ โยนทิ้งแม่งเลยแล้วกัน เออ กูจำได้ รู้ได้ไงวะ อ๋อ โยนมันทิ้งแล้วก็ do you have internet access เออ มีอินเทอร์เน็ตอยู่เว้ย Yes. Do you have any enemies? นายมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่า ไม่มีนะ If you suddenly went missing, would anybody come looking for you? ถ้านายหายไปจะมีใครมาตามหานายไหม เออก็น่าจะมีนะ <laughs> สำคัญตัวเองไปว่า Are you alone? เออ กูอยู่คนเดียว น่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะ เออ ใช่ If you scream, would anybody hear? ถ้าเมื่อกี้จะมีใครได้ยินไหม กูไปตามใครมาก่อนดีไหมเนี่ย เออ เชื่อไม่กล้ากดว่ะ If you scream, would anybody hear? Yes. อย่าด้วย มีคนได้ยินกูด้วย Do you know the person standing behind you? ไอ้กูไม่อยากหันไปเลย เฮ้ย น่ากลัวว่ะ มองไปรอบๆก่อน Are you alone? ไม่ใช่แล้ว มีใครก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังกูตะกี้ Relax, take some time to relax. โอเคใจเย็น มองจอไม่มองอะไรอย่างนั้น Are you relax? No กูไม่ relax เลยสักนิดเดียว Are you feeling real and not just program like a machine? นายรู้สึกว่านายเป็นคนจริงๆไหม ไม่ได้ถูกโปรแกรมมาเหมือนกับmachine อะก็เลียวอยู่นะ <laughs> Is there meaning to life? ชีวิตมีความหมายไหม ก็เอาตรงก็ใช่ <laughs> Do you know who you are yet? ก็ BosChoo ไง Do you know what is happening? นายรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ If you were told the truth about your existence, would you deny it in hope for a better answer? ถ้านายรู้เรื่องจริงบางอย่างแล้ว เกี่ยวกับการที่เรามีตัวตนอยู่นั้น นายจะปฏิเสธมันแล้วก็หวังว่าจะมีความคำตอบที่ดีกว่าหรือเปล่า ฉันจะคิดดูก่อน แต่ฉันจะตอบว่า no บอส กูกลัว ขนลุกไปทั้งตัวเลยเนี่ย ตอนเนี้ย เออ ใช่ กูบอสเองแหละหันรอบๆเลยแล้วกัน When I ask you question, is it really you answering? เออ กูตอบเอง If I could prove to you that you are not sentient, would you be shocked? ถ้าบอกว่าเราไม่ใช่แบบว่าคนที่มีความรู้สึกนายจะตกใจไหม ตกใจ ตกใจก็ได้ครับ เชี่ย Do you want to know the truth? นายอยากรู้ความจริงไหม เออ กูอยากรู้ Look out your window ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ดู Look around you. This room, the door, the computer, the house next door.
None of it is real. I made this world. I made you. เราถูกสร้างขึ้นมาครับ ไม่มีอะไรจริงเลย นี่ไงมีแบบว่า I've been trying to help you see it for what it is, and now I've finally done it. ฉันพยายามที่จะทำให้นายรู้ว่ามันคืออะไรและฉันก็ทำสำเร็จ ฉันสามารถปล่อยให้นายเป็นอิสระได้แล้ว อุ้ยน่ากลัว เกมนี้น่ากลัวมาก คือไม่มีผีเลย แต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยนะครับ สำหรับเกม Start Survey นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอ้โห คือเขาน่าจะ คือเขาเล่นกับระบบของเราอะคือเขาเล่นกับคอมพิวเตอร์เราอะจนเราแบบกลัวไปเลยนะ คือเอารูปเรามาแล้วก็รู้ชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยแล้วกัน เพราะเกมนี้แม่งเจ๋งมากเลยนะครับอันว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวัสดีครับ